สวัสดีครับทุกคนผม sweetpea ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Genshin Impact นะครับ วันนี้นะเราจะมาพูดถึงตัว Zhongli กันนะครับในดราม่าที่หลายๆคนน่าจะเคยเห็นกันมาแล้วแหละ มันเป็นประเด็นที่มีมานานแล้วแหละหลายวันแล้วตั้งแต่แบนเนอร์ของ Zhongli เข้ามาแล้วนะครับ แต่ว่าในเมื่อวานนะครับล่าสุด miHoYo นะได้ตอบกลับปัญหานี้มาแล้ว ปัญหาของ Zhongli นะครับที่เอาสรุปง่ายๆเลยนะ Zhongli นะครับมีหลายๆคนบอกว่าตัวมันเนี่ยกากเกินไป ไม่ว่าจะเป็นด้านไหนนะ ไม่ว่าจะเป็นด้านของการทำ damage ด้านของการเป็น support ด้านของการเป็น burst อันนี้เรายังไม่บอกนะว่ามันจริงมันเท็จแค่ไหนนะ แต่อันนี้คือสิ่งที่เขาคุยกันใน community ซึ่งไม่ใช่แค่ไทยนะ อันนี้ต้องขอพูดก่อนนะ ไม่ใช่เฮ้ยคนไทยหัวใจ carry อะไรไม่ใช่นะ คือมันมีจุดนี้ในหลายๆ community ทั้ง Reddit YouTube Facebook Community มีการพูดถึงเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะ แล้วพอมันมีประเด็นเรื่องความเก่งของ Zhongli ออกมานะครับ เรื่องต่างๆก็เลยตามมา เช่นพวก Constellation เนี่ยตามมาได้แบบชัดเจนเลย คือมีหลายคนเริ่มสงสัยเริ่มพูดถึงเกี่ยวกับตัว Constellation ของเกมนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว 5 ดาวหรือ 4 ดาวก็ตามว่า เฮ้ย Constellation ของเกมนี้มันดูชี้นำเกินไปหรือเปล่า คือแบบบางที Constellation ในแต่ละตัวเนี่ยมันไม่ควรที่จะเปลี่ยนวิธีการเล่นของตัวละครหรือเปล่านะครับ เช่นตัวยกตัวอย่างเลยนะ คือผมไม่เคยเล่น Zhongli เพราะงั้นผมอาจจะยกตัวอย่างตัว Zhongli ได้ไม่เยอะนะ แต่ตัวชายผมมีแล้วผมเคยเล่น แต่ผมไม่มี C6 นะครับ คือผมเล่น C0 เพื่อนผมมี C1 C2 อะไรก็ว่าไปนะครับ ซึ่งตัวชายเนี่ยการที่เราเล่น C0 หรือ Constellation 0 นะกับการที่เราเล่น Constellation 6 วิธีการเล่นมันจะแตกต่างออกไปเลยนะครับ คือเหมือนมันเป็นคนละตัวกันอะไรประมาณนั้น ซึ่งหลายๆคนนะครับยกจุดนี้มาพูดทั้งตัวชายแล้วก็ตัว Zhongli ทางตัวเกมเนี่ยเขาเปรียบเทียบว่าเหมือนกับเขาตัดพวกแบบแขนขาตัวละครออกแล้วไปใส่เป็น Constellation นะครับ ถ้าไม่อยากให้ตัวมันพิการ หรือถ้าอยากเล่นมันแบบที่เกมมันอยากให้เป็นจริงๆเนี่ยก็เติมเอา Constellation 4อะไรเงี้ยซึ่งหลายๆคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะว่าตัว 5 ดาว การเติมเอา Constellation เนี่ยมันค่อนข้างแพง แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยสำหรับ Free to Play นะครับ หรืออาจจะต้องวานหนักๆ เพื่อได้ Constellation เยอะๆมา อันนี้ก็เป็นสรุปคร่าวๆนะครับสำหรับปัญหาของ Zhongli ที่มีอยู่ก่อนหน้าที่จะมีโพสต์นี้นะ อันนี้คือก่อนหน้านะ ก่อนที่โพสต์นี้เขาจะตอบกลับมา ก็ถ้าใครอยากที่จะแบบรู้เรื่องแบบครบถ้วนก็ลองไปหาดูได้ข้อมูล ผมว่าน่าจะมีหลายช่องทำแล้ว แต่ว่าในคลิปนี้นะเราจะมาดูกันว่าตัว miHoYo เขาตอบกลับปัญหานี้ยังไง หรือเขาพูดถึงตัวปัญหาของ Zhongli ยังไงนะ ก็เริ่มเลยแล้วกันเนาะ อย่างแรกเลยนะครับก็จริง ๆ มันค่อนข้างยาวนะ ผมอยากให้ทุกคนไปอ่านเองนะ ถ้าอยากจะติดตามเรื่องข้อมูลหรือว่าติดตามข่าวสารอันนี้แบบตรงๆ จริงๆอ่ะลองไปอ่านเองให้หมดเลย มันจะมีทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษนะครับสามารถอ่านได้ถ้าชอบภาษาอะไรนะ เพราะว่าเอาจริงๆผมก็พูดตรงๆว่าภาษาไทยบางทีบางคำเขาก็แปลได้งงๆเหมือนกันนะ แต่ไม่เป็นไรพอเข้าใจได้เนาะ ก็สำหรับการตอบกลับอันนี้จุดสำคัญอยู่ที่ประมาณแถวๆนี้นะ paragraph นี้นะเขาบอกว่าตัว Zhongli เนี่ย ถูกออกแบบมาให้เป็น support อันนี้คือเขาน่าจะตอบกลับในปัญหาของที่หลายๆคนนะพูดถึงเรื่อง Zhongli DPS มันดูไม่เท่ากับตัวอื่นๆ ดูไม่เท่ากับตัว 5 ดาวที่ควรจะเป็นหรือแม้กระทั่งตัวเสียงหลิง ที่ มันดูแบบ Zhongli มันดูเก่งกว่าเซียงหลิงนิดนึง ไม่ได้เก่งกว่ามากอะไรเงี้ยมันดูไม่ค่อยสมกับเป็น 5 ดาว เขาเลยตอบกลับมาว่าตัว Zhongli นะเป็นตัวที่ถูกสร้างมาเพื่อเป็น support และ support ในความหมายของเขาคือการที่มันสามารถเอามาทำเกราะก็คือสร้างโล่นะ แล้วก็ CC หรือว่าการ stun อีกฝ่ายทำให้หยุดอีกฝ่ายไว้ เพื่อที่จะทำให้ทีมเราเนี่ยทำ damage ได้เยอะขึ้น ยืนได้นานขึ้น แล้วเขาบอกว่าถ้าเรามองถึง 2 จุดนี้นะตัว Zhongli ในข้อมูลของเขานะในข้อมูลที่เขาเก็บมาเนี่ยเขาบอกว่าตัว Zhongli เขาบอกได้เลยว่ามันมีอัตราการรอดชีวิต หมายถึงมันสามารถเพิ่มอัตราการรอดชีวิต หรือว่า ก็เอาง่ายๆคือมันสามารถทำให้ตอนเราเล่นน่ะตัวเราตายน้อยลงได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยนะอันนี้คือข้อมูลที่ตัว miHoYo เขาบอกว่าเขามีอยู่จริงนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าไอ้คำว่าอัตราการรอดชีวิตเนี่ยตัว miHoyo เขาวัดยังไง หรือว่าเขามีข้อมูลเป็นรูปแบบไหน แต่ว่าอย่างน้อยเราเชื่อเขาก่อนแล้วกันเนาะว่าเพราะเขาบอกนะครับคือเขาบอกมาเราก็ควรจะเชื่อนะคือข้อมูลจริงของเขานะครับที่บอกว่าอันนี้เนี่ยตัว Zhongli ที่มันเข้ามามันช่วยทีมได้จริงๆนะมันทำให้อัตราการรอดชีวิตเนี่ยมันเพิ่มขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพด้วยนะครับเนี่ยส่วนอีกอันนึงที่เราต้องยอมรับก็คือตัว Zhongli เป็นตัว support หรือสนับสนุนนะครับอันนี้จริงไหมผมคิดว่าจริงเหมือนกันนะครับคือผมอะคิดอยู่แล้วว่าตัว Zhongli มันจะไม่ใช่ DPS หลัก ตั้งแต่คลิปที่ผมเคยพูดเกี่ยวกับตัว Zhongli ไปแล้วเนาะก่อนที่มันจะเข้ามานะคือ Zhongli มันไม่ใช่ main DPS แน่ๆแต่ว่าถามว่ามันสามารถทำได้ไหมถ้าเราชอบจริงๆเราสามารถทำได้ผมยังพูดอยู่นะครับถึงแม้ตอนนี้ที่หลายๆคนบอกว่ามันกาก หลายๆคนก็ยังทำได้อยู่คือคนที่บอกว่ากากเขาก็สามารถเล่น Zhongli ได้ดีแหละผมเชื่ออย่างนั้นนะครับแต่ว่าเขาแค่คิดว่าตัว Zhongli อ่ะมันไม่ได้ดีพอที่มันจะเป็นตัว 5 ดาวหรือว่าที่มันควรจะเป็นอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้ก็คือแล้วแต่คนนั้นจะคิดนะแต่ถ้าใครคิดว่าเอ้ยจะเอา Zhongli มาเล่นเป็น DPS แล้วต้องเก่งเท่าตัวดีลุกต้องเก่งเท่าตัวเคอฉิงเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะมีน้อยแต่ว่าถ้าใครคิดแบบนั้นผมขอให้เปลี่ยนความคิดเลยนะเพราะว่ามันน่าจะ ไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะเอาจริงๆ Zhongli มันถูกสร้างมาเป็นตัว support อยู่แล้วหรือเป็นตัว burst damage อยู่แล้วไม่ว่าจะมองทางไหนนะมันไม่ใช่ตัว damage หลักที่เอาไว้ตีสายกายภาพแน่ๆแต่ปัญหาคืออะไรรู้ไหมครับหลังจากที่มีโพสต์นี้ออกมาเนี่ยหลายๆคนที่เล่น Zhongli ก็มาให้ข้อมูลคือพอดีผมต้องบอกไว้ก่อนนะว่าตอนที่ผมอ่านโพสต์นี้ครั้งแรกเนี่ย อันนี้ยังไม่มาด้วยซ้ำนะผมอ่านเป็นภาษาอังกฤษเพราะมันมาก่อนเนาะตอนนั้นผม stream อยู่พอดีก็คือตอนที่ผม stream อ่ะมีหลายๆคนช่วยให้ข้อมูลนะเพราะผมไม่เคยเล่น Zhongli ผมก็เลยแบบอ่านไปแล้วก็คุยกับคนในคนดูไปนะก็เขาให้ข้อมูลมาว่าตัว Zhongli นะเป็นตัว support สนับสนุนจริงถึงจะเอาไปเล่นเป็นตัว support แต่ว่ามันเป็นตัว support ที่จำเป็นต้องให้ตัวอื่นมาช่วย support มันในเรื่องของ mana หรือว่า Elemental Particle คือมันต้องมีตัวอื่นในการจ่าย mana ให้มันเพราะว่าตัวมันเองอะสร้าง mana ให้ตัวเองได้ค่อนข้างไม่ดีไอปักเสามันนะครับเหมือนกับว่าเท่าที่ผมฟังมานะคือการปักเสาของมันเหมือนมัน RNG หรือว่ามันมีการสุ่มในการให้ตัว Elemental Particle คือมันไม่ได้ให้ทุกครั้ง อย่างตัว support ที่ยกตัวอย่างได้ดีเลยคือเวนตินะเวนติเป็น support DPS ที่ดีมากๆ เพราะว่ามันสามารถสร้าง mana ให้ตัวเองได้ค่อนข้างดีและค่อนข้างต่อเนื่อง คือมันกด E ครั้งเดียวมันได้มา 3 ก้อนมั้งถ้าจำไม่ผิด ก็ถ้าใคร build energy recharge ดีๆเนี่ย มันแทบจะกด 2 ครั้งหรือว่ากดครั้งเดียวมันก็ mana เต็มแล้วนะ แต่ตัว Zhongli ไม่ใช่แบบนั้น เขาเลยมีข้อแย้งตรงนี้นะว่าถึงจะทำ Zhongli มาเป็น support เป็นสนับสนุนเนี่ย มันก็ยังดูไม่เป็นตัว 5 ดาวที่ดีพอเหมือนกัน อะไรประมาณนั้น ซึ่งหลายๆคนก็คิดว่าตัว 5 ดาวควรจะดีกว่าตัว 4 ดาวหรือเปล่า เพราะว่ามันหายากกว่า อันนี้ส่วนตัวนะผมคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้น แต่ว่า เท่าที่ผมดูมาเกมนี้เขาพยายามให้มันเป็นแบบนั้น เข้าใจป่ะคือส่วนตัวผมเชื่อว่า 4 ดาว 5 ดาว มันเหมือนเป็น skin มันเหมือนเป็นอะไรที่ เราไม่ควรแยกความเก่งระหว่าง 5 ดาวกับ 4 ดาว แต่ว่าเกมเนี้ยตั้งแต่ไหนแต่ไรละเขาดูจะแยกความเก่งนะ เพราะว่าตัว 5 ดาว มันมี Attack ที่สูงกว่า มันมีการเติบโตของตัวที่ดีกว่า หมายถึงแบบการ up level แล้วตัวมันเก่งขึ้นเนี่ย มันเก่งขึ้นเยอะกว่าที่ตัว 4 ดาวเก่งขึ้น อาวุธก็เหมือนกันนะอาวุธ 5 ดาว ถ้ามันเก่งขึ้น เลเวลอาวุธมันเยอะขึ้น Attack เนี่ยมันจะเยอะกว่าอาวุธ 4 ดาว อันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้ว เพราะงั้นเหมือนเกมมันจะบอกเป็นไกลๆอยู่แล้วว่าตัว 5 ดาวอ่ะควรจะเก่งกว่าตัว 4 ดาว แต่ว่าในเคสของตัว Zhongli เนี่ย ตัว 5 ดาวมันดันไปพอๆกับตัว 4 ดาว คือมันไม่ได้เก่งกว่าอย่างเห็นได้ชัด ก็เลยมีคนแบบบ่นเรื่องนี้หรือมีประเด็นเรื่องนี้ออกมานะครับ ซึ่งในโพสต์นี้นะตัว miHoYo เขาไม่ได้พูดถึงจุดนี้ของ Zhongli เลยนะ ก็คือแบบไม่ได้พูดถึงการเป็น 5 ดาวของ Zhongli ไม่ได้พูดถึงการเป็น support ที่ต้องมีตัวมา sup ของ Zhongli อันนี้ผมไม่แน่ใจอีกครั้งหนึ่งนะ ผมไม่เคยเล่น Zhongli เพราะงั้นผมไม่รู้ว่ามันจำเป็นขนาดไหนที่จะต้องเอา support มา sup ถ้าใครเคยเล่นขอข้อมูลด้วยนะ จะได้แบบทำให้ผมเข้าใจมากขึ้นนะ แต่ว่าอันนี้คือเท่าที่ผมฟังมาจากหลายๆคนมันเป็นประมาณนี้ ประเด็นต่อมาที่ต่อเนื่องกันนะครับก็คือเรื่องของการเติบโตค่าสถานะ อันนี้คือมันอาจจะแปลมางงๆนิดนึงนะครับ จริงๆคำว่าการเติบโตของค่าสถานะเนี่ยผมเข้าใจว่ามันคือการอัพนะ ก็คือแบบการที่เราใส่ artifact หรือการอะไร คือมันไม่ใช่การอัพตัว ไม่ใช่การอัพเลเวลเพราะว่า ไอ้คำพูดที่ต่อมามันคือพูดถึงการสร้างตัวละครนะครับ การบิวตัวละครว่าเราจะทำ Zhongli ไปในทางไหน เขาบอกว่า Zhongli เนี่ยมันจะแตกต่างจากตัวละครอื่น ที่จะไม่ได้เน้นเป็นการสร้างความเสียหาย หรือว่าไม่ได้เน้นเป็นการใส่ attack ให้ Zhongli แต่ Zhongli นะจะเน้นไปที่การเพิ่มพลังชีวิต หรือว่าการใส่ HP ใส่เลือดให้มันนะให้มันเลือดเยอะๆ แข็งๆ เพื่ออะไร เพราะว่า Zhongli นะ skill มันจะสร้างเกราะตามเลือดของมันนะ ซึ่งยิ่งเลือดมันเยอะเกราะมันยิ่งแข็งอันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วนะ ก็คือเขาบอกว่าตัว Zhongli เนี่ยจะเป็นตัวที่เน้นไปในด้านของความถึก เพื่อจะยืนชนกับสภาพแวดล้อมเนอะยืนชนกับพวกมอนพวก skill ต่างๆ อันนี้จริงไหมเท่าที่ผมลองหาข้อมูลดูใน YouTube หรือว่าแบบหาคนที่เขาเล่น Zhongli เนี่ย ก็เกราะ Zhongli เป็นเกราะที่ค่อนข้างแข็งนะ เกราะโดยรวมนะค่อนข้างแข็ง ถ้าไปดูจากอันนั้นมาแล้วมาอ่านอันนี้ ถามว่าจริงไหมจริงครับ อันนี้ผมคิดว่า miHoYo เขาพูดถูก ก็คือตัว Zhongli เนี่ยอย่าเน้นเป็น attack ขนาดนั้น เพราะว่าแน่นอนตัวมันเป็น support ตัวมันเป็นสร้างโล่ มันไปเน้นเป็นเลือดมันคุ้มกว่าอยู่แล้ว อันนี้จริง แต่ประเด็นคือไอ้คำที่เขาพูดมาเนี่ย มันเป็นข้อมูลจริงที่ ไม่ได้ตอบปัญหาของ Zhongli เหมือนเขายกคำนี้มาเฉยๆอะ get ป่ะคือมันเป็นคำพูดที่ไปพูดกับตัวไหนก็ถูกแหละ เพราะว่าไปพูดกับตัว support ว่าอย่าไปใส่ attack ให้มัน ไปใส่อย่างอื่นให้มันดีกว่า มันก็ถูกหมดใช่ไหมตัว Zhongli ก็เหมือนกันนะคือเราอย่าไปใส่ attack ให้มัน เราไปใส่เลือดให้มัน เพราะตัวมันถูกสร้างมาเป็นแบบนี้ โอเค ถูกต้อง แต่เขาไม่ได้พูดถึงอีกปัญหาหนึ่งที่ตัว Zhongli นะถึงจะถูกสร้างมาเป็น support ตัวเกมบอกชัดเจน นี่คือ miHoYo บอกชัดเจนนะว่าค่าสถานะที่แบบเน้นสร้างความเสียหายเนี่ย มันจะแตกต่างจากตัวอื่น คือมันไม่ควรจะไปใส่อะไรขนาดนั้น แต่ว่าตัว miHoYo นะให้ Zhongli ถ้ามัน up level แล้ว จะได้ตัว Geo Damage มา ทุกคนรู้ใช่ไหมว่าถ้าทุกๆ ครั้งที่เรา up level ผมจำไม่ได้นะ30ป่ะ 30 40 ประมาณนี้นะตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีค่าที่แตกต่างกันในการขึ้น นอกจาก Attack กับ Damage นะครับ เช่นตัวน้องเบลของเราจะได้เป็น Attack เปอร์เซ็นต์ตัวของดีลุกจะได้เป็น Crit Rate มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะตัวอื่นๆผมจำไม่ค่อยได้โมนาเนี่ยน่าจะได้เป็น Energy Recharge อะไรประมาณนั้นนะ คือแต่ละตัวจะมีค่า stat ที่แตกต่างกันในการอัพขึ้นไปตาม Ascension เนาะ แต่ว่าตัว Zhongli นะได้มาที่มันได้มา มันคือได้ Geo Damage มา ซึ่งมันเป็นตรงนี้ไหม มันเป็นคำว่าเน้นสร้างความเสียหายหรือเปล่า Geo Damage แต่ว่าตัวเกมบอกมาเองนะว่าตัว Zhongli เนี่ย ต้องการพลังชีวิต คือจุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะที่คนพูดถึงกัน แล้วก็แบบมีการถกเถียงกันเยอะมากใน community ว่าตกลงแล้ว miHoYo เขาก็รู้นี่ว่าปัญหาของ Zhongli คืออะไร คือ Zhongli เนี่ยมันไม่ใช่ตัว damage แต่ทำไมคุณถึงให้ตัว Geo Damage มา เขาก็เลยมีปัญหากันเรื่องนี้ อันนี้คือส่วนของโพสต์ที่เขาตอบกลับปัญหาของ Zhongli มานะครับ แล้วก็จะมีปัญหาที่สะท้อนต่อไปอีก ก็คือปัญหาหลังจากโพสต์นี้อีก เพราะว่าหลังจากโพสต์ที่ออกมาเนี่ย เราก็เห็นปัญหาอย่างน้อยข้อหนึ่งสองข้อแล้วแหละ เรื่องของการที่ Zhongli เป็นตัว sup ใช่ไหม แต่ว่าต้องมี sup สนับสนุนอีกตัวนึง มันจะเป็น sup ได้ขนาดไหนกัน อันนี้หนึ่งเรื่อง อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของตัว Zhongli เขาบอกว่าเน้นเป็นเลือด แต่ว่าอย่าไปเน้นเป็น damage นะอะไรเงี้ย แต่เขาก็ให้เป็น Geo Damage มา อันนี้เรายังไม่ได้พูดนะว่าปัญหาพวกนี้เนี่ยมันจริงขนาดไหน มันจำเป็นต้องแก้ไขขนาดไหน มันมีปัญหาขนาดไหน อันนี้คือเราพูดก่อนว่ามันมีประมาณนี้อยู่ตอนนี้นะครับ เอามาต่อกันให้จบก่อนนะสำหรับโพสต์นี้นะมีอีก 2 อันที่เขาพูดถึง และอันนี้เป็นสิ่งที่เข้าใจง่ายนะคือ 2 อันเนี้ยเป็น paragraph ที่เข้าใจง่ายแล้วพออ่านแล้วปุ๊บเราก็เชื่อเขาได้เลยนะก็คือในส่วนแรกเนี่ยเขาบอกนะว่าตัวเกมเนี่ยเขามีข้อมูลคือเขามีการวิเคราะห์ข้อมูลอยู่ตลอดเวลานะเรื่องของการแบบ ดูตัวละครว่าตัวละครต่างๆเนี่ยมันทำงานยังไงมันทำหน้าที่อะไรบ้างอะไรเงี้ยคือเขาดูความคิดเห็นจากคนใช้แล้วก็เขาดูแบบพวกค่าต่างๆ ค่า stat ต่างๆ ตลอดนะครับซึ่งเหมือนกันตัว Zhongli เขาก็ดูอยู่ อันนี้ผมว่าเขาไม่น่าจะดูแค่ตัว Zhongli หรอกเขาน่าจะดูทุกตัวนะครับและเขากำลังบอกอยู่นะว่า เท่าที่เขาดูเขาก็กำลังประเมินอยู่ว่ามันควรจะเป็นยังไง แล้วในอนาคตอ่ะเขาอาจจะมา nerf หรือมา buff อะไรเขายังไม่ได้พูดนะแค่เขาพูดว่าเออตอนนี้กำลังวิเคราะห์อยู่นะ ถ้าวิเคราะห์เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันอีกทีนึง แต่อันนี้มันก็ไม่แน่นอนนะไม่มีใครยืนยันว่าตัว miHoYo จะ buff จะ nerf หรือเปล่า เพราะงั้นเราต้องรอไปเขาบอกว่าให้รออย่างใจเย็นด้วยนะก็ต้องรอไปนะไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นโอเคต่อมาอีกอันนึงที่อันนี้ต้องแก้ไขแน่ๆแล้วเราจะได้ Primogem ชดเชยแน่ๆนะก็คือตัวของ Zhongli เนี่ยจะมี bug มันเป็น bug ของ Constellation 2 หรือว่า C2 นะครับเป็น bug skill ที่จะทำให้ skill ของ Zhongli เนี่ยมัน มันไม่เกิดผลที่มันควรจะเป็นอย่างนี้ดีกว่า คือผมไม่เคยเล่นผมก็เลยอธิบายได้ไม่ถูกต้องขนาดนั้นนะครับ ก็ไม่อยากจะอธิบายผิด แต่เอาเป็นว่ามัน bug มันต้องแก้ โอเค ถ้ามัน bug อ่ะเขาแก้แน่ๆ นี้ก็อยู่แล้วนะครับ มันจะถูกแก้ bug ในวันที่ 10 เดือน 12 นะครับ หรือว่าอีกวัน 2 วันเนาะ ผมก็คิดว่าเราน่าจะได้ประมาณแบบ100 200 Primogem เหมือนเดิมแหละ เขาก็จะแจกของมาให้นะครับ ใครที่รอ Primogem อยู่ก็แน่นอนอันนี้ผมคิดว่าได้แน่ๆนะ แล้วก็ใครที่เล่น Zhongli C2 อยู่ก็จะได้แก้ bug นี้นะครับ แล้วก็จะได้เล่นมันได้ง่ายขึ้น โอเค พอเราเข้าใจเกี่ยวกับปัญหาของ Zhongli ก่อนหน้าที่จะมีโพสต์นี้และหลังที่จะมีโพสต์นี้แล้วเนี่ย เรามาคุยกันนิดหนึ่งนะเรื่องของว่าตัวจริง ๆ แล้วเนี่ยตัว Zhongli มันควรจะได้ buff ขนาดไหน อันนี้คือผมไม่รู้นะ นี่เป็นความคิดของผมนะ มันควรจะได้ buff ขนาดไหน หรือว่ามันควรจะไป nerf ตัวอื่นไหมนะ เอางี้สิ่งแรกที่ผมคิดเลยนะ ตอนแรกเลยนะที่ไม่มีข้อมูลที่เป็นผมคนเดียวเนี่ย ผมคิดว่าตัว Zhongli ถึงมันจะ bug ขนาดไหน ไม่ใช่ bug สิ หมายถึงถ้ามัน bug มันควรแก้ แต่ถ้ามันถึงมันจะแย่ขนาดไหนเนี่ย ตอนแรกผมคิดว่ามันไม่ควรจะได้ buff ด้วยซ้ำคือในความคิดของผมนะ ถ้าตัว miHoYo buff ตัว Zhongli ไปปุ๊บเนี่ย เขาจะเหมือนมีแบบมีโซ่ล่ามตัวเองไว้อะว่าในอนาคตเขาต้อง buff ตัวที่ กากหรือว่าตัวที่ออกมาแล้วมันไม่ถูก มันแบบไม่ถูกใจคนเล่นมันไม่ถูกใจ community เขาอาจจะต้อง buff อีกหลาย ๆ รอบอะไรเงี้ยผมเลยคิดว่า miHoYo เขาอาจจะกลัวเรื่องนี้หรือเปล่า เขาเลยไม่กล้า buff อันนี้คือความคิดของผมตอนแรกนะครับ เดี๋ยวฟังให้จบก่อนนะ เหมือนกันนะถ้าเขา buff ตัว Zhongli เนี่ยเขาก็ต้องกลับไป buff ตัวชายด้วย เพราะว่าตัวชายมันก็ไม่ได้เป็นตัวที่ community ชอบขนาดนั้น ไม่เหมือนเวนตินะครับชายมันก็แบบมีเสียงเถียงกันนิดหน่อยอยู่ถกเถียงกันนิดหน่อยว่าเอ้ยตัว Constellation เนี่ยมันจำเป็นที่มันจะต้องแบบตัดแขนตัดขาขนาดนั้นเลยไหมอะไรเงี้ย ถ้าเขาแก้ตัว Zhongli เขาอาจจะต้องแก้ตัวชายด้วย ซึ่งมันจะเป็นเหมือนแบบปฏิกิริยาลูกโซ่ chain reaction นะว่าเขาต้องทำไปตลอดอะไรเงี้ย ซึ่งผมคิดว่ามันดูจะเป็นแบบตุ้มถ่วงของ miHoYo เองมากกว่า แต่ว่าตอนนั้นคือที่ผมคุยเรื่องนี้ ผมอยู่ใน stream พอดี ก็มีคนให้ข้อมูลมานะว่าทาง Honkai Impact เนี่ย หรือว่าเกมรุ่นพี่ของเกม Genshin Impact ที่ทำโดย miHoYo เหมือนกันนะเขาก็มีการ buff nerf ตัวละครเหมือนกัน คือตัวละครที่ออกมาใหม่ หรือว่าตัวละครที่ออกมาแล้วมันกากในอดีตเนี่ยเขาก็มีตัวในอนาคตนะมาช่วย buff หรือว่ามีการปรับ buff nerf มันด้วยซ้ำซึ่งผมคิดว่าโอเค ถ้าทาง miHoYo เขาคิดแบบนั้นในเกม Honkai เป็นไปได้ที่ Genshin Impact อะ เขาจะกล้าที่จะเอาตุ้มถ่วงนั้นถือไปกับเขาด้วยนะ ก็คือแบบเขาพร้อมที่จะถือตุ้มถ่วงไปด้วยอะคือถ้าตัวไหนกากเขาก็พร้อมที่จะแบบ buff เขาก็พร้อมที่จะปรับให้เข้ากับให้ถูกใจ community อะไรเงี้ย ซึ่งผมคิดว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีกับ community นะ คืออันนี้ผมคิดว่ามันดีกับ community นะ แต่ตอนแรกที่ผมคิดว่ามันดูไม่ค่อยจะเป็นไปได้ที่ Zhongli จะได้ buff เพราะมันไม่ดีกับตัวบริษัท ซึ่งผมคิดว่าเขาจะเลือกใครอ่ะ ผมคิดว่าเขาต้องเลือกตัวเองก่อนอยู่แล้ว แต่ว่าอันนี้ถ้าตัว Honkai มันเป็นแบบนั้น ผมก็คิดว่าเออตัว Genshin อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ แต่นี้ผมขอพูดนิดนึง เพราะผมไม่แน่ใจว่าตัว Honkai เนี่ยมันมีข้อมูลยังไงกันแน่ คือแบบเขา buff เขา nerf หนักขนาดไหนนะ หรือว่าเขาแค่ออกตัวใหม่มาแล้ว buff ตัวที่มีอยู่ อันนี้ถ้าใครมีข้อมูลเกี่ยวกับ Honkai เนี่ยช่วยให้ข้อมูลอีกทีหนึ่งด้วยนะ เพราะว่าไม่รู้จริงๆไม่เคยเล่น โอเคที่พูดมาก็น่าจะครบถ้วนนะสำหรับปัญหาของตัว Zhongli ที่มีอยู่ในตอนนี้นะแล้วก็มีอยู่ในน่าจะมีอยู่ในอนาคตต่อไปอีกนะจนกว่าตัว miHoYo จะออกมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเขาอาจจะปล่อยตัดหาง Zhongli ทิ้งไปเลย อันนี้ไม่รู้นะต้องรอดูกันต่อไป และในคลิปนี้แน่นอนเราก็มีพูดถึงเรื่องความคิดส่วนตัวของผมด้วยนะว่ามันจะเป็นยังไงปัญหาของ Zhongli เนี่ยมันจะไปจบยังไงและมันควรจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้ก็คือความคิดของผม ผมไม่แน่ใจว่าทุกคนจะเห็นด้วยหรือเปล่านะถ้าใครเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเนี่ยลองแชร์ข้อมูลกันได้นะพูดคุยกันได้แลกเปลี่ยนกันเพราะว่าการใช้เหตุผล <laughs> สำคัญนะในสถานการณ์แบบนี้นะเพราะว่าตอนนี้ในหลายๆ community นะผมเห็นเขาเถียงกันเยอะมากเลยแบบทะเลาะกันเรื่อง Zhongli ควร buff Zhongli ไม่ควร buff ผมไม่อยากให้เรามาทะเลาะกันขนาดนั้นนะแต่ว่าใครที่คิดไม่เหมือนกันเนี่ยเราแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้นะ บ่นมายาวนานเหลือเกินนะผมไม่แน่ใจว่าคลิปนี้จะยาวขนาดไหนแต่ถ้าใครฟังมาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณมากนะทนฟังมาถึงตรงนี้ได้เนี่ยขอบคุณจริงๆนะก็ยังไงถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นพลังให้ผมนะทำคลิปในนี้ต่อไปวันนี้ผม sweetpea ก็ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
Hey there, sweet pea, it'll be alright. We're a team, just you and me. Together we'll survive.